นิทานเอวาผจญภัยในอนาณาจักรวันเดอร์แลนด์วันหนึ่งในป่าเขียวขจีของเชียงใหม่เอวาเสือโคร่งสีทองผู้กล้าหาและขี้เล่นได้พบกับประตูวิเศษที่มีแสงระยิบระยับเมื่อเธอสัมผัสประตูนั้นเธอถูกพาเข้าสู่อาณาจักรวันเดรลนซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และเสียงหัวเราะเอวาเดินเข้าสู่ทุ่งดอกไม้สีรุง้งและได้พบกับกระต่ายน้อยชื่อบ๊อบบี้ผู้กำลังพยายามย้ายก้อนหินใหญ่ออกจากร่างของตน เอวาเสนอตัวช่วยบ็อบบี้และพวกเขากลายเป็นเพื่อนกันเอวากับบ็อบบี้เดินต่อไปและเจอป่าที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาะในป่านั้นพวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากนกพูกน้อยที่พัดหลงจากครอบครัวเอวาปีนต้นไม้ช่วยนกพูกน้อยลงมาอย่างปลอดภยัยเธอปลอบนกพูกและสัญญาว่าจะพาไปหาครอบครัว พวกเขาเดินทางต่อจนถึงปราสาทที่สวยงามที่นั่นพวกเขาได้พบกับเจ้าหญิงลิลี่ซึ่งกำลังเศร้าเพราะดอกไม้วิเศษของเธอหายไป เอวาและเพื่อนๆรับอาสาช่วยเจ้าหญิงตามหาดอกไม้วิเศษพวกเขาเดินทางไปยังหุบเขาไฟซึ่งดอกไม้อยู่ภายในที่หุบเขาไฟเอวาเจอมังกรยักษ์ที่ฝอาดอกไม้เอวาใช้ความกล้าหาญพูดคุยกับมังกรจนเข้าใจว่ามังกรเพียงอยากมีเพื่อนมังกรจึงยอมมอบดอกไม้ให้เอวาและเพื่อนๆน,นำดอกไม้กลับไปให้เจ้าหญิงดอกไม้ทำให้อาณาจักรวันเดอร์แลนดกลับมาสดใสอีกครั้ง ทุกคนเฉลิมฉลองความสำเร็จของเอวาเจ้าหญิงขอบคุณเอวาและสอนว่าความกล้าหาญและน้ำใจไม่เพียงเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้อื่นแต่ยังทำให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้นเอวากลับไปยังบ้านของเธอพร้อมหัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความสุข